ซากุโดนสกรีน ผมเปิดเชิงลึกเลย
よしよし、いいぞ。
ล้มสองล้มสามหวานเจี๊ยบ
Come on, come on。
หุยล้มสามคนเลยฮะ ใจดีซะด้วยฮะ เฮ้ย แล้วล้มหมดเลย ใครตบผมมาแบบ นี้ อะ
Come on, come on。
OverTopup โปรดีมากๆฮะ ของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะ ทักไปที่ร้านเลย เติมได้เลยฮะ ร้านนี้ดีจริง อย่าลืมฮะ OverTopup ฮะ
ね。
เหมือนข้างเราจะเอ่อเป็น main center ด้วยนะครับ ผมโชว์ win rate เลย หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เคยเล่นเป็นมาก่อน จีซัด new gen มาคู่กับตบ เอส จี ดิ ได้เลยฮะ โคชิโนะ rune เลี้ยงต้องมา แล้วมันจะยิงลงเหรอ คือโคชิโนะมันยิงไม่แม่นอะแล้วใช้ rune เลี้ยงด้วยมันจะยิงลงเหรอ หุยมิจจี้ร่างแรก โอ้โห แล้วผมใช้ rune เลี้ยงผมจะไปตบมิจจี้ร่างแรกโดนได้อย่างไรฮะเนี่ย ตายแล้วทำไงดีวะเนี่ย กดเลยแล้วกัน ชื่อ rune จงล้มนะครับ จะเป็น rune เอ่อชุดกลางคุมเกม steal นะครับ แล้วก็ rune ใหญ่เนี่ย support เลี้ยงหมดเลย เปลี่ยนทาง เปลี่ยนทิศเลี้ยงบุกลอดขาด้วย แล้วก็แผนการเล่นอ่ะ คือแผนเลี้ยงนะ เลี้ยงแบบล้มอัตราเป็นเปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เอ่อมี status ข้างในเนี่ยบวกคุมเกมประมาณ แปดจุดเจ็ด นะครับ มากิหนึ่งก็น่าสนใจนะ rune เลี้ยง เดี๋ยวลองมากิเกมหน้าลองมากิสามดีกว่า พี่ลงไลฟ์กี่โมง อีกสักแป๊บหนึ่งอ่ะไม่ได้เล่นเกมมาสี่วันแล้วกำลังแบบจูนตัวเองอยู่ อยากเล่นเกม สรุปว่าทำไมตัวร่างสามถึงเท้าเอวแชทเขาบอกว่ามันเป็นการแบบแสดงถึงความเป็นผู้นำในรองเท้าเอวแล้วยืดอกอย่างเงี้ยเด้อลองทำดูเด้แบบตัวละครอ่ะน่าจะรู้สึกถึงความเป็นผู้นำขึ้นมาทันทีเลยครับ
ナイスアシスト。
layup แตกหน้าได้แต้ม <laughs> เหรอ layup ไปดิมันต้องลงดิเออ
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい？
ยังไม่ได้เลี้ยงเลยฮะ เลก่อน เช็ค center แป๊บนึงก่อนว่า reflex เป็นเช่นไรบ้างนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงเช็ค center ฮะเต็มมือเนี่ยฮะโอ้โหตกสูงเสร็จฟ้า
上等だ。
เอ้าอะไรวะซากุ เฮ้ย ใครทำอะไรซากุผมเนี่ยพื้นลื่นเลย เฮ้ยซากุ เล่นดีๆลูก <laughs> ดีๆลูก หลบได้อย่างเท่ฮะ อะไรอยู่วะเนี่ย
パスパス。ナイスアシスト。
ไป แตก หลบได้ อย่างเอา อย่างเอา
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい？
เออผมใส่รูนเลี้ยงแบบเต็มสูบมาเลย แผนการเล่นก็เลี้ยงล้ม ล้มให้ผมหน่อยขอร้องฮะ ขอร้องฮะ ไม่มีใครล้มเลยฮะ จ้วงไปดิ อะไรวะซากุไปไหนล่ะ <laughs> ไปลงไม่ลง ผมมีฮาคิราชันไม่ต้องห่วง layup หลบได้ แล้วเขาตกเป็นแล้วบอกเลยมีฮาแล้วแบบนี้ ดีๆซากุลูกเล่นดีๆลูก โอ้โห fadeaway เหรอ stack สองไม่เป็นไรฮะ เราไม่ไม่ใช่ stack สามเราไม่
ナイスパス。
เราไม่กลัวอยู่แล้วเอ๊ะตาตานานา ดีๆซากุจะเซตบอลไอ้บ้าเอ้ยขึ้นยับเลยอะ
もう手加減はいらんぞ。天才。
ซากุ เล่น เอส จี ไหมลูก <laughs> ซัดยับเลยฮะ ซากุไปเล่น เอส จี ไหมลูกชีวิตจะได้ดีขึ้นนะบ้า power forward ยืนหน้าห่วงตรง free throw มันยิงยับเลยออกไปไกลๆก็ไม่ได้ฮะ อะไรฮะเนี่ย เป็นแบบนี้ผมไม่ส่งบอลให้แล้วนะ ล้มแล้วล้มแล้วหนึ่ง คือเซตกับเซนเตอร์มันลำบากอะเลยต้องเซตกับ power ฮะซึ่ง power เขาอยู่ด้านนอกอะ หลบได้ นะ ไม่ค่อยล้มเท่าไหร่อะพี่ว่า เออแล้วซากุมาวะ
上等だ。
อ้าว
よし。
แล้วทำไมไม่ยกมือต่ออ่ะเมื่อกี้ <laughs> ยกมือมันก็รบกวนได้ว่ามันไกลอยู่ ไปเนี่ย
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい？
หันหลังให้ฉันอย่างนั้นเหรอ แป๊บนึงพี่จูน skill ก่อนจริงๆมันต้องเซตบอลกับซากุมันจะเล่นง่ายกว่านี้มันจะเป็น
もう手加減はいらんぞ。
loop เลี้ยงแบบโหดๆหน่อยนะ อันนี้ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ส่งให้ซากุไม่ได้ไงมันก็เลยแบบส่งเซนเตอร์มันติด
負けねえ。負けねえぞ。
stun มันใกล้เกินไปมันอยู่หน้าแป้นแต่ผมไม่กล้าส่งให้ซากุ
よしよし、いいぞ。
ไปฮะ
上等だ。
หลบได้
くそ。
เฮ้ยสวย เป็นเอาเว เป็นเอาเว ไปเนี่ย มันต้องดูกลางเกมนะว่าล้มเยอะหรือเปล่าอันเนี้ยยังไม่ค่อยเห็นผลแล้วก็ ulti พี่อะขั้นห้านะ
俺は最後まで諦めない。
อะไรล่ะอุ้ย เอาไม่ลงเว้ยไม่แม่นดวงไม่มีสินะ
どうだ、見たか。
เป็นเว
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい？
แต่ข้อเสียของการใช้รูนเลี้ยงล้มนะครับมันจะทำให้ตัวละครอ่ะไม่แม่นนะอันนี้ ulti ขั้นห้าเราจะมี อุ้ยอุ้ยโดนนะนะ โดนฮะ
どうした？
ulti ขั้นห้าเราจะมีไขว้หลัง layup หลอกส่งแล้วนะแต่ว่าน่าจะหลอกส่งไม่ได้
ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか？
น่าจะส่งให้ใครไม่ได้ เนี่ยเห็นปะมันมีเห็นปะรู้ยังทำไมส่งให้ไม่ได้ ไม่มีใครเป็น standby เลยฮะ โคตรเท่โคตรอันตราย
Come on, come on。
ล้มนะล้มนะเนี่ยเริ่มกลางเกมละเลี้ยงล้มทุก loop เลยทุกครั้งที่แบบ loop ล้มหมดเลยฮะ โอ้โหแล้วเจอ layup แสกหน้าเลยฮะเนี่ย
どうした？ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか？
เฮ้ยจูนชื่อตบ เอส จี ดิ ตบเลยไม่ต้องเกรงใจ โคตรเท่โคตรอันตรายฮะล้มยับ บอกเลยฮะ
Come on, come on。
แค่ผมกระชากมิกจี้ก็พร้อมทิ้งตัว โอ้โหระยะบล็อกไม่ถึงอ๋อบล็อกเร็วเกินไป
どうだ、見たか。
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ลง โคตรเท่โคตรอันตรายฮะ <laughs> เฮ้ยล้มทุกดอกเลยฮะอ่ะกลางเกมถือว่าดีต้นเกมไม่ค่อยดีเพราะว่ามันยิงลูก stack ไม่ลงนะครับ
何やってんだ。
อุ้ยโอ้โหโดนสกรีนเรียบร้อยเลยฮะ
負けねえ。負けねえぞ。
ผมมาล้มเมื่อกี้ แล้วโดนสกรีนซากุโดนสกรีนผมเปิดเชิงลึกเลย
よしよし、いいぞ。
ล้มสองล้มสามหวันตียับ
カモンカモン。
อุ้ยล้มสามคนเลยฮะเป็นไงเปิด ulti ฮะกระชากล้มสามแล้วค่อยทำแต้มอย่างเท่เลยฮะ ขอบคุณครับ ใจดีซะด้วยฮะ เฮ้ยแล้วล้มหมดเลยใครตบผมมาแบบนี้ อะ
カモン。
อ้าวยังไงฮะ <laughs> ยังไงฮะแล้วล้มแบบนี้ใครตบผมมาแล้ว ulti มาเร็วด้วยนะถ้าฝ่ายตรงข้ามล้มอะไรล่ะฮะ เล่นกับ reflex วัยรุ่นของผมอย่างนั้นเหรอ อะไรล่ะฮะโอ้โหตบไม่ถึง ไม่ใช่ rune block ตูม ไม่น่าห้าวเลยว่ะเปิดไอ ulti เกมลุกด้วย ช่วงไปดิ เต็มมือเนี่ยฮะสามประสานเลยฮะ ลูกตบสามประสาน
俺は最後まで諦めない。
เต็มมือโอ้โหตากูเครื่องติดว่ะล้มอีก <laughs> สงสารเพื่อนว่ะ ดีๆนะกูลูก โอ้โห เดินเดินอยู่สุดตัวอันเนี้ยเราใช้ rune เลี้ยงแต่เพื่อนเราล้มด้วยนะเผื่อใครไม่รู้ว่า
パスパス。
มันมีผลกับเพื่อนเราด้วยเหรอเนี่ยเพิ่งรู้แล้วล้มอีกแล้วฮะแล้วหลบได้ โอ้ล้มยับเลยฮะ
俺ならいつでもブロックできると思ったのかい。
นี่มัน rune แบบราชันชัดๆเลยสั่งใครหมอบก็ได้เฮ้ยเฮ้ยดีๆลูกโอ้โห ซับ
どうした？ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか？
ล้มยับเลยนะกลางเกมถือว่าคุ้มนะ rune เนี้ยสำหรับเรียวตะร่างสองแต่ว่าต้นเกมอ่ะไม่ค่อยคุ้มเพราะมัน layup ไม่ลงมันไม่มีแบบ passive ในการเข้าไปทำอะไรตรงเนี้ยเป็นเปอร์เซ็นต์แบบเพิ่มอัตราในการ layup เป็นเปอร์เซ็นต์มันไม่มีไงเออมันกลายเป็น rune เลี้ยงสามช่องไง มันมี buff แค่อันเดียวมั้งรู้สึกเลี้ยงแล้วเพิ่มอัตราในการ layup อันเดียวมั้ง แล้วก็ชูสองแต้มก็ไม่ stack ก็ไม่ค่อยแม่นนะอันเนี้ย แต่ว่าแลกมาด้วยการเลี้ยงแล้วล้มยับเกมเนี้ยจุน rebound ขาดนะเจ็ดลูกนะอันเนี้ยไม่อย่างนั้นน่าจะแพ้เพราะว่ามิจี้ได้ปล่อยบอลแล้วตบตบไม่ค่อยโดนอ่ะข้างเราแบบตบไม่ได้ชัวร์ถ้ามันปล่อยบอลได้อ่ะโอกาสสามลงหนึ่งหรือสองลงหนึ่งอ่ะจะมีให้เห็นแบบรัวๆเลยอะ
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง Channel ลุยไปกับทำลายล้าง Channel